ตอนนี้กำลังมีข่าวร้อนระอุเลยกับคลิปเสียงที่ โทรไปคุยกับ uncle โทรไปคุยกับคุณลุงคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยเป็นญาติกันว่า ถ้าเอสอยู่ดีๆ เอา คนใดคนหนึ่งที่แบบเป็นอีแก้วอีคำ เดินอยู่ตามถนนนะมาวิพากษ์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะสม แต่อย่างที่เอสเกริ่นไปนะครับว่านายกอ่ะเขาสวมมงกุฎ เป็นคนของประชาชน 24 ชั่วโมง ถ้อยคำที่นายกได้ออกมาแถลงการ หลังจากคลิปเสียงมันหลุดออกมาว่าก็เป็นการแบบรู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ยโทรไปคุยนึกว่าโทรคุยกับญาติหรืออะไรก็แล้วแต่คือ คุณจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคุณเป็นนายก 24 ชั่วโมง ด้วยตำแหน่งด้วย title คุณเป็นเราส่วนตัวเราดูแล้วรู้สึกว่ามัน match หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ match สำหรับเรานะ เราดูแล้วเราก็บอกว่าเสื้อผ้าก็ทะเลาะกันเสื้อท่าเสื้อไปทางรองเท้าไปทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะงงๆเรื่องของ Political message ของคุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ ชุดที่ออกมาแถลงการวันล่าสุดนะวันนี้ออกมาขอโทษออกมาว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นึงเราดูที่ชุดก็คืออันนี้เล่นเป็นบทนางโหนละเป็นตัวตนของเขาจริงๆอ่ะเขาจะทำต้องนานแล้ว แต่ว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาใส่ลุคนี้ในวันที่ออกมาแก้ต่างอะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันคือเป็นการแต่งตัวของคุณอุ๊งอิ๊งในลุคแรกเลยนะที่เราเห็นว่า แต่งตัววันนี้มี Political message ก็คือมาโหนโดยเฉพาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนลีสนแต่ใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ On the mission of 100,000 subscriber นะครับ อยากได้โล่เงิน อยากได้แสน sub ถ้าใครดูแล้วชอบจริตเอสนะ ยังไม่กดแล้วเข้ามาดูบ่อยๆ เพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยคนดูเยอะมากเลย ก็ยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกราบละเป็นกำลัง เคยทำคลิปประมาณเดือนที่แล้วใช่ไหมคนดูเกือบแสนเนี่ยก็เป็นไวรัลพอสมควรสำหรับช่องเอ็ดดี้นะเกี่ยวกับการแต่งตัวของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของประเทศไทยนะครับคุณแพทองธารชินวัตรที่ตอนนี้กำลังมีข่าวร้อนระอุเลยกับคลิปเสียงที่ โทรไปคุยกับ uncle โทรไปคุยกับคุณลุงคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยเป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ยโทรไปคุยกันแล้วก็เรื่องคลิปเสียงหรือเรื่องการที่ ท่านนายกออกมาพูดแถลงการอะไรเงี้ยเอ็ดขอไม่พูดลง detail นะเพราะว่าความรู้ทางด้านการเมืองอะไรเงี้ยอาจจะสู้ท่านอื่นไม่ได้ถ้าอยากได้ดูข้อความอะไรที่มันเป็นข้อความแบบทางการหรือว่าเป็นข้อความที่แบบการเมืองเงี้ยไปดูตามช่องข่าวเงี้ยโหนกระแสหลายๆรายการที่แบบว่ามีคนที่อยู่ในการเมืองตัวจริงเขาไปพูดกันเยอะแล้วเงี้ยเอสจะมาพูดถึง เงินซื้อรสนิยมซื้อกาลเทศะได้ไหม เป็นคำถามที่เอ็ดเคยทำไปในคลิปนั้นแล้วก็ทำให้ต้องขอขอบคุณนะในเพจนางงามนะเพจหนึ่งมีคนเอาเอ็ดไปแขวนแล้วก็มีคนเป็นร้อยคอมเมนต์เลยเข้ามาบูลลี่หน้าตาเอ็ด บูลลี่ตาว่าเอ็ดตาเอ็ดเหล่บ้างแหละหน้าเอ็ดโหนกอะไรอย่างเงี้ยแบบ มึงดูสภาพหน้ามึงสิมึงยังกล้าแบบว่าเหมือนไปวิจารณ์ชาวบ้านอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องอัตลักษณ์เรื่องหน้าตารูปร่างหน้าตาสีผิวอะไรเงี้ยเอ็ดรู้สึกว่า เราเป็นมนุษย์ที่เจริญก็เรียนจบมหาลัยมีปริญญามีอะไรอย่างนี้แล้วเนาะเราไม่พูดเราไม่บูลลี่เรื่องนี้กันละเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ backward มนุษย์หินฟลินสโตนแบบ yesterday มากเราไม่พูดเรื่องนี้มากเลยแต่ว่าสิ่งที่เอ็ด concern เอ็ดรู้สึกว่า อย่างที่เอ็ดได้เคยบอกไปในวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะว่า ถ้าเอ็ดอยู่ดีๆเอา คนใดคนหนึ่งที่แบบเป็นอีแก้วอีคำ เดินอยู่ตามถนนอะไรเงี้ยเป็น คนที่เอ็ดไม่รู้จักเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นผู้นำประเทศไม่ได้แบบ represent เสียงของประชาชนชาวไทยแบบ70 80 60 70 ล้านเสียงอะไรเงี้ย มาวิจารณ์มาวิพากษ์อะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะสมแต่อย่างที่เอ็ดเกริ่นไปนะครับว่านายกอ่ะเขาสวมมงกุฎ เป็นคนของประชาชน24ชั่วโมง ถ้อยคำที่นายกได้ออกมาแถลงการ หลังจากคลิปเสียงมันหลุดออกมาว่าก็เป็นการแบบรู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ยโทรไปคุยนึกว่าโทรคุยกับญาติหรืออะไรก็แล้วแต่คือ คุณจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคุณเป็นนายก24ชั่วโมงด้วยตำแหน่งด้วย title คุณเป็นคนมี title นะมันยิ่งกว่าเซเลบมันยิ่งกว่าดาราอีกดาราก็คือคนของประชาชนใช่ไหมแต่ you เป็นนายกรัฐมนตรี you เป็นผู้นำประเทศอะ you เป็น representation you เป็นตัวแทนของคน 60-70 ล้านคนในประเทศอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น จะทุกอย่างทุกการนัดหมายหรืออะไรทุกอย่างมันต้องมีโปรโตคอลอะไรเงี้ยเรื่องคลิปเรื่องอะไรเงี้ยเราฟังเราก็ช็อกนะแต่ช็อกกว่าในการที่ <laughs> นายกออกมาอธิบายหรือว่าแก้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเราให้ทุกคนตัดสินแล้วกันว่าออกมาอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็ยิ่งช็อกเข้าไปอีกอาจจะเกริ่นยาวนิดนึงนะแต่วันนี้จะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องคลิปเสียงคลิปหลุดอะไรอย่างเงี้ยให้คนที่เขามีความสามารถและมีภูมิปัญญามากกว่าเอ็ดอะjustify เรื่องนี้ดีกว่าเราจะมาพูดถึงเรื่อง Political message ของนายกละกันอย่างที่บอกว่าภาพที่เราเห็นตั้งแต่ คุณอุ๊งอิ๊งได้มารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ประเทศไทยนะก็จะเป็นนายกแฟชั่นบ้างแหละเข้าไม่เข้า <laughs> เราส่วนมากก็จะไม่เข้ากันนะส่วนมากก็จะเป็น Chanel Dior Gucci อะไรเงี้ยสไตล์แบบว่านายกแฟชั่นนายกลูกคุณหนู นายกไฮโซนายกไฮโซอะไรเงี้ยก็คือออกมาก็ดูแล้วก็เป็นแฟชั่นที่ไม่เข้ากันด้วยรู้สึกว่าการ mix and match ของหลายชุดชุดที่เอ็ดเลือกมาในวิดีโอนั้นนะคัดมาแบบจริงๆแล้วนะให้แบบ รู้สึกว่าชุดที่นายกแต่งแล้วดูดีอะเยอะกว่าที่ดูไม่ดีเยอะมากที่เอสกอร์ดูเอ็ดเลือกมาแบบคือเราเป็นคนแฟร์มากนะเราเลือกมาหวยค่อนข้างเยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่า หน้าเขาเป็นคนหน้าสวยอยู่แล้วนะเอ็ดว่าแล้วก็เป็นคนที่แต่งชุดไทยที่โทนม่วงๆโทนพาสเทลเนี่ยสวยด้วยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้านายก อยากจะ enhance เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบว่าตั้งงบไปเท่าไหร่อะตอนนั้น 5,000 กว่าล้านอะไรเงี้ยถ้าอยากทำจริงเงี้ยมันทำได้นะเริ่มต้นจากตัวนายกเลยแต่ว่าส่วนมากที่เห็นเราก็ mix อะไรก็ไม่รู้รสนิยม ของใครคือเรื่องรสนิยมมันเขาเรียกว่าอะไร beauty is in the eye of beholder อะมันเป็นความชอบมันเป็นเรื่องของปัจเจกเนาะแต่เราส่วนตัวเราดูแล้วรู้สึกว่ามัน match หรือเปล่าวะ <laughs> อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ match สำหรับเรานะเราดูแล้วเราก็บอกว่าเสื้อผ้าก็ทะเลาะกันเสื้อไปทางรองเท้าไปทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะงงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเป็นคนที่ระดับในผู้นำแล้วอะเรื่องของโลโก้โลโก้โลโก้แบบโลโก้ซีซีโลโก้กุชชี่โลโก้หลุยอะไรเงี้ยมันต้องเพลาแล้วมันต้องแบบเน้นคือแบบว่าจะแบรนด์ก็ได้แต่ถ้าจะแบรนด์อยู่ก็ต้องแบบเรียบหรูดูแพงอย่างแบบถ้าเป็น Armani Black อะไรเงี้ยก็คือแบบเรียบหรูดูแพงหรือว่าเป็นแบรนด์ไทยก็ได้อย่างโปเอ็มหรือไม่ก็เป็นแบรนด์แบบแบรนด์ที่เราเปลี่ยนหน้าที่มันไม่ตะโกนที่มันไม่โลโก้อะไรเงี้ยคนที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณสบิดาเนี้ยเป็นคนที่ใส่ผ้าไทยบ่อยมากใส่ชุดไทยบ่อยมากแล้วรู้สึกว่าทุกงานที่คุณสบิดาไปร่วมเนี้ยแต่งตัวดีมากแต่งตัวแบบดูมี political message ที่ชัดเจนว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอยากส่งเสริมผ้าไทยนะอยาก represent ความเป็นไทยนะอยากให้คุณค่างานฝีมือช่างผ้าไทยเนี่ยทุกงานที่คุณสบิดาไปร่วมเนี่ยก็จะดูแบบ เอ้ย แต่งตัวดีว่ะเป็นคนหนึ่งที่แต่งตัวดีแล้วก็มี message ที่ชัดเจนคนอีกคนหนึ่งที่เอสอยากพูดถึงก็เป็นหญิงแกร่งอีกคนหนึ่งที่เอสชอบเวลาเขาพูดแล้วเอสรู้สึกว่าเอสชอบตรรกะการพูดของเขานะครับก็คือคุณช่อเนี่ยเวลาแต่งตัวก็ อาจจะไม่ได้ค่อยแต่งผ้าไทยเยอะแต่รู้สึกว่า political message ของคุณช่อก็ชัดเจนเวลา รูปขึ้นหน้าฟีด Instagram หรือว่าแต่งไปหาเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมี element ที่เป็นสีส้มเพราะว่าเป็นสีของพรรคใช่ไหมเขาก็จะมี political message ที่ชัดเจนแล้วก็หลายๆชุดที่ออกงานที่ออกสื่อก็จะดูเรียบร้อยไม่มีโลโก้เรียบๆแต่ง่าเกรงขามดูเป็นผู้หญิงทำงานดูเป็น empower woman อีกคุณพิธา ที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะเวลาหลายๆครั้งที่คุณพิธาแต่งตัวออกงานหรือออกหาเสียงก็จะมี political message ที่ชัดเจนส่วนมากเห็นชัดเจนเลยที่เห็นชัดๆเลย เนคไทสีส้มตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ ชุดก็จะเรียบหรูดูดีก็คือเป็นแนวแบบผู้นำอ่ะคือเป็นแนวใส่สูทอ่ะผูกไทมันยังไงมันก็ cannot go wrong อ่ะคือใดๆก็แล้วแต่คือเรื่องของ เรื่องของกาลเทศะเรื่องของความเรียบหรูเรื่องของความแบบ simple casual มันเป็น key อ่ะคือ you ไม่ต้องโลโก้โลโก้จ๋าไม่ต้องแบบ อย่างตอนนั้นอะที่เอ็ดเอามาพูดรูปหนึ่งที่นายก แพทองธารเงี้ยไปเข้าพบ ประธานาธิบดีจีนเงี้ยคือใส่ชุดมันก็ดูเตี้ยตัน แล้วยังฟาดรองเท้าชาแนลที่เป็น ankle boot ขึ้นมาอีก แล้วมีไข่มุกไข่มุกไข่มุกคือมันตะโกนความเป็นชาแนลอ่ะคือ you ไป represent ความเป็นว่าฉันเป็นนายกมาจากเมืองไทย ไม่ใช่ you ไม่ใช่เจนนี่แบ็คพิง you ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ชาแนลเข้าใจ
Moments later.
เรื่องของประชาธิปไตยอ่ะขอ ไม่ใช้คำว่าสอนขออาจจะให้ข้อมูลสำหรับแฟนนางงามหลาย ๆ คนนะที่ตามมาดูช่องเอ็ดดี้อย่างเงี้ยอย่างคลิปที่แล้ว จะมีหลาย ๆ คนน่ะเข้ามาแบบปกป้องอาร์ตี้ในเรื่องของการที่แบบไปล้อเล่นไปแซะ เวทีแกรนด์อย่างเงี้ยในเรื่องว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะใส่ชุดนี้ไป ใส่มงฟ้าแล้วก็ใส่ชุดมิสเวิลด์อย่างเงี้ยไปดูแกรนด์คนก็คือบอสก็ออกมาตักเตือนเหมือนกึ่งกึ่งแบนอะไรเงี้ยแล้วคนก็ออกมาด่าบอสกันเยอะมาก แล้วก็ออกมาเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกมาเป็นกำลังใจให้แอตตี้ส่วนตัวเอ็ดก็เป็นกำลังใจให้แอตตี้นะเอ็ดก็รู้สึกว่าการกระทำของแอตตี้มันก็ไม่มันถามว่ามันแรงไหมถ้าเราเป็นบอสเราก็รู้สึกแบบไม่โอเคนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งบอสเขาน่าจะเอ็นดูแอตตี้แล้วเขาก็น่าจะรู้จักเคยเจอกันมาเป็นการส่วนตัวแล้วหนึ่งเหมือนเคยร่วมงานและทำงานด้วยกัน แล้วอยู่ดีมาแซะอย่างเงี้ยคือแซะประชาธิปไตยมันมากับสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับ มันมากับ right มันมากับ freedom of speech แต่ freedom of speech and your right อ่ะ is come with your responsibility มันมากับความรับผิดชอบ ซึ่ง you จะพูด free speech อะ you จะพูดอะไรก็ได้ในสังคมนี้ as long as you ไม่ไปแซะหรือไม่ไปให้ร้าย หรือ you ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เรื่องของ topic free speech ในสังคมประชาธิปไตยเนี้ยเอ็ดรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยังซับซ้อนอยู่นะ แล้วก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆให้ลองอ่านแล้วก็ศึกษาดูดีๆนะ เพราะว่าเอ็ดรู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะ เพราะว่าหลายๆอย่างอะไรเงี้ยในสังคมประชาธิปไตยเราอนุญาตให้พูดได้ ในความคิดของเรา แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรไปทำให้คนอื่นเดือดเนื้อร้อนใจหรือทำให้ ใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าให้ข้อมูลเท็จหรือ whatsoever นะ อย่างเช่นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างเอ็ดมีเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วเราไปด่าเพื่อนว่าแกแบบไม่สวยเลยทำไมอ้วนอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ปะแต่ว่ามันก็ทำให้เพื่อนรู้สึกเสีย self แล้วก็รู้สึกไม่ดี อันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของกฎแบบประเพณีกฎของสังคมวัฒนธรรมกาลเทศะที่ ถ้าคนที่แบบเขาเจริญแล้วเขาก็ไม่ทำกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของ free speech ในสังคมประชาธิปไตยอย่างเงี้ยมันจะมีข้อจำกัด มันจะมีlimitation ค่อนข้างเยอะ ยังไงเพื่อนๆลองมาช่วยกันนะ ไปศึกษาดูดีกว่า ไม่ใช่สัตว์แต่ว่าเราอยู่ในสังคมประเทศประชาธิปไตย เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยจริง ๆ เข้าใจไหมคือพูดแต่ว่าจริง ๆ แล้วระบบความคิดหลาย ๆ อย่างที่ทำก็ไม่ได้ทำตาม ยังไงก็เชิญชวนแล้วกันว่าให้คนที่ฟังอ่ะลอง ไปอ่าน แก่นของประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันมีหมด ChatGPT Google อะไรเงี้ยไป search หาข้อมูลแล้วลองอ่านดูแล้วลองทำความเข้าใจดูดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ็ดก็ พอบางทีอย่างเงี้ยมาเจอ topic อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าตอนที่เราเรียนมาตอนสมัยมหาลัยซึ่งนานมาแล้วเราก็ลืมไปแล้ว เรายังต้องแอบกลับไปอ่านเรื่อง fundamental เรื่องอะไรที่เป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยเลยมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันสำคัญนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราพูดอะไรไปเรื่อยแล้วไปทำให้คนอื่น อาจจะไปใส่ร้ายป้ายสีรู้สึกไม่ดีในบาง topic อ่ะมันจะมีข้อจำกัดของมันอยู่แล้ว แต่ในบาง topic ก็อาจจะไม่ผิดกฎหมายอย่างที่เอ็ดพูดไป ยกตัวอย่างไป เช่นบอกว่าเราว่าเพื่อนว่าอ้วนเพื่อนก็นอยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันผิดกฎ norm ที่เป็นกฎกาลเทศะที่เราก็ไม่ควรจะทำเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะลองศึกษาเรื่องนี้กันดีกว่า
เงี้ยพออาร์ตี้เปิดประเด็นเรื่องนี้ปุ๊บละ แฟนอีกฝั่งหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ชอบแกรนก็จะเอา เขาเรียกอะไรนะจะเอาสารตั้งต้นของอาร์ตี้เงี้ย ไปด่า แกรนหรือด่าบอสเหมือนตอนนั้นอะที่เอ็ดพูดถึงเรื่องหมอของขวัญสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้า จะพูดทำไมอะเข้าใจป่ะคือคุณจะแซะทำไมว่า สิทธิและหน้าที่และ free speech ของคุณอะมันก็มากับความรับผิดชอบเข้าใจป่ะถ้าคุณไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็ไม่โอเคมันนะคนก็เอาไปเป็นสารตั้งต้น ก็ กำลัง celebrate ความสำเร็จของโอปอแต่ว่าไม่ใช่ว่าพอ celebrate ปุ๊บแล้ว you ก็ไปฮึมฮึมฮึมเพื่อเอาอันเนี้ยมาเป็นอาวุธไปทำให้คนอีกคนหนึ่งอะโดนด่า มันไม่ควร you ก็ชมอย่างเอสอะเอสตามโอปอเอสก็ชอบทั้งสองเวทีเอสพอโอปอได้เอสก็ ก็ดีใจกับน้องเอสก็ทำคลิปอวยสะบั้นหันแหลกเลย แต่เอสก็ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยน้องเนี่ยได้มา จะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ เข้าใจป่ะคือเรายังใด ๆ ก็แล้วแต่ มันก็ นางงามไทยเหมือนกัน เราไม่จำเป็นว่าเราเชียร์ใคร แล้วเราต้องไป แซะอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจป่ะอันนี้คือ message จริงๆเลยนะที่อยากจะส่งว่าเฮ้ยไอเรื่องเอ็ดเห็นหลายครั้งละมันหงุดหงิดจิตหงุดหงิดจิ๋มเอ็ดมากเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันประชาธิปไตยนะมัน free speech แต่ you อย่าลืมว่า สิทธิหน้าที่ free speech ของ you อ่ะมันมากับความรับผิดชอบด้วยนะไม่ใช่ you จะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยกลับมาเรื่องของ Political message ของคุณแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งนะครับชุดที่ออกมาแถลงการวันล่าสุดนะวันนี้ออกมาขอโทษออกมาว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นึงเราดูที่ชุดก็คืออันนี้เล่นเป็นบทนางโหนละคือใส่ชุดสีเหลืองออกมาเลยแล้วก็เป็นสูทที่ขอดูชุดชัดๆ แล้วข้างในเป็นเสื้อโปโลสีเหลืองดูดีเรียบร้อยเชียเป็นนางโหนเชียโหนเลยมันแสดงสัญลักษณ์ชัดเจนป่ะว่านางต้องการอะไรเข้าใจป่ะคืออันเนี้ย เอ็ดไม่พูดละกันแต่เอ็ดรู้สึกว่า FC ทุกคนน่าจะมีสติปัญญาในการเห็นว่าอันเนี้ยมาโหนละว่าแบบเฮ้ยพอคนตอนเนี้ยข่าวไม่ดีข่าวเสียมันเยอะละนางก็เอาแต่งตัวมาแสดงสัญลักษณ์การโหนละเราก็เลยรู้สึกว่า <sighs> สำหรับเอ็ดนะเอ็ดรู้สึกว่าให้เอ็ดมองนะเอ็ดมองว่ามันดูปลอมมากเลยเอ็ดมองแล้วแบบ คือทำไมเราต้องเห็นอะไรพวกนี้ด้วยวะเราเป็นคนที่เห็นแล้วแบบเห็นทันอะเห็นทันว่าแบบทำไมถึงแบบทำไมต้องเนิ่นนาน แต่งตัวเรียบๆร้อยๆอย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าเป็นตัวตนของเขาจริงๆอ่ะเขาจะทำต้องนานแล้วแต่ว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาใส่ลุคนี้ในวันที่ออกมาแก้ต่างอะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันคือเป็นการแต่งตัวของคุณอุ๊งอิ๊งในลุคแรกเลยนะที่เราเห็นว่า แต่งตัววันนี้มี political message ก็คือมาโหนโดยเฉพาะเลยในความคิดของเราเนาะก็ เป็นเสื้อสูทนะ all black เรียบร้อยอย่างเงี้ยแต่งได้เวลาจะไปพบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้นำระดับประเทศหรือไปประชุมงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วข้างในเป็นเสื้อโปโลสีเหลืองดูเรียบร้อยดูโอเคเลยดูดีทำผมรวบ เขาเรียกว่าอะไรนะดูสวยหรูดูแพงดูเรียบร้อยดูน่าเกรงขามแต่ว่า สำหรับเราเรามองว่ามัน too late แล้วมันก็แอบมีความไม่จริงอ่ะ <laughs> เพราะว่า เห็นแต่งตัวมาเป็นปีไม่เคยเห็นแต่งตัวอย่างนี้เลยพอเกิดเรื่องขึ้นก็เลยมาโหนอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเรายิ่งเอะเข้าไปใหญ่FC มีความเห็นยังไงกับคลิปนี้ลองเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับก็ตอนนี้เอฟกำลังอยู่ Mission on the Mission of 100,000 subscriber นะครับอยากได้โล่เงินอยากได้แสน sub ถ้าใครดูแล้วชอบจริตเอสนะยังไม่กดแล้วเข้ามาดูบ่อยๆเพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยคนดูเยอะมากเลยก็ยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะก็ลาละเป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย